โอ้ยไม่เส้นเฉยๆหรอกที่ได้ที่หนึ่ง งานมันก็จังหวะ
จอดข้างใน เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย ตอนนี้คือมาดูเทียนที่ประกวด รางวัลชนะเลิศประเภทแกะสลักขนาดใหญ่นะคะ โดยได้ ถ้วยรางวัลจาก พระเทพค่ะ พระเทพสิริราชกัญญา เฮ้ยสุดยอดค่ะ ก็งามจริงๆนะดูสิ เราก็จะให้ท่าน ได้ชื่นชมความงามของเทียนพรรษา จังหวัดอุบลที่ได้ ชนะเลิศ รางวัลที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นรูปของ เทวดาอารักษ์ค่ะ ซึ่งชาวบ้านเขาได้ช่วยกัน แกะสลักแล้วเขาว่า ใช้ในการทำกรอบ ภายใน1 เดือนเลยนะ1 เดือนหรือก่อนหน้านั้นเดี๋ยว ขอถ่าย ภาพนิ่งด้วย สวยงามมากค่ะ สุดยอดขอจับหน่อยได้ไหมเอาไว้สาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุ ค่ะ งดงามจังเลย นางฟ้า นางฟ้านางอัปสรสวยงามมากค่ะ สวยมาก ขอให้ บุญกุศลในการมาชมครั้งนี้ขอให้ ลูกพ้นทุกข์พ้นโศก ขอให้เทวดาอารักษ์ทั้งหลายปกปักรักษา แล้วสิ่งที่ลูกยังเป็นทุกข์ใจ ในขณะนี้ก็ขอให้ช่วยปัดเป่า ให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ทั้งที่มันเป็นเรื่องง่ายๆ ก็ขอให้มันง่าย ขอให้มันหลุดพ้นจากภาระของลูก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน พระพิฆเนศค่ะสาธุ บันดลบันดาลขอให้ลูกครอบครัวตลอดจนบุตรหลานประสบความสุขความสำเร็จ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้แคล้วคลาดจากอุปสรรคทั้งปวง เดินทางไปที่ไหนให้มีแต่คนรักเมตตาสงสาร ขอให้สมปรารถนาทุกประการเถิดนี่ค่ะ รางวัลชนะเลิศ แล้วจากนั้นก็จะพา เดินเข้าไปชม ด้านใน ของวัดนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันหยุดค่ะเป็นวันอาทิตย์ก็จะมี ประชาชนทั่วไป มากราบไหว้ สักการะ แล้วก็จะมีคำกล่าว ขำอธิษฐานณวัดพระธาตุหนองบัวนะคะแต่ตอนนี้ขอไปบูชา ดอกไม้ธูปเทียนก่อนค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็จะเดินรอบ จะพา รอบดู ความสวยงามนะคะ ของวัด สวยมาก สวยมากสวยมาก วัดพระธาตุหนองบัวค่ะจังหวัดอุบลราชธานี ถ้าหากใคร ได้มาเที่ยวที่เมืองอุบล ขอเชิญ แวะดูแวะชมนะคะงดงามเหลือเกินสวยจริงๆขอบอก และด้านข้างก็จะเป็นรูป ของนางฟ้า นางฟ้าเทวดา จากพลังศรัทธาของ พุทธศาสนิกชน เอ้ยงามจังเลย ตรงนี้ก็เป็น อีกสถานที่หนึ่ง ที่ใช้ ในการพัก ของ ลูกศิษย์ ที่มาวัดกัน ส่วน ตอนนี้เราจะพาเข้าไปข้างในแล้วนะคะ ไปกราบไหว้องค์พระธาตุ พระศรีอริยเมตไตรไหมเนี่ย สวย จำลองมาจากพุทธคยาประเทศอินเดียเลยนะคะนี่ สุดยอดสุดยอดงามมากค่ะงามมาก เดี๋ยวจะพา เดินชมสักรอบหนึ่งก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ทำบุญค่ะ หยอดเหรียญหยอดอะไรได้ งามมากเลย เราดู ข้างบนกันนะคะ วิจิตรบรรจงงดงามมาก ไม่ต้องไปเลยที่ไหน ประเทศไทยเรานี่เอง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ณ วัดหนองบัว อยู่ในเมืองเรานี่เอง สมมติถ้าหากว่าเรามาในเมือง เราพักในเมือง เราก็มาเที่ยววัดขอพรกันนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล ของเรา มีพัดลมเย็นๆด้วย แล้วก็จะมีมุม ถวายพระ และนี่ก็เป็นอีก มุมหนึ่งนะคะ ที่จะมี ต้นเทียนพรรษา ที่ใช้ประกวดเหมือนกัน ก็จะเป็น ต้นเทียน ขนาดเล็กค่ะ ขนาดเล็ก และนั่นเป็นพิพิธภัณฑ์ พระครูกิติ วรรณ โกเสม ส่วนนี้ก็จะเป็น รูปของ พระโกนาคมนะ พระสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และตรงนี้ก็คิดว่าจะเป็น ศาลาที่ บำเพ็ญศาสนกิจต่างๆ เดี๋ยว เราลองชมข้างในดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะโอ้ยอย่างอลังเลยอลังการมากขยายดูนะคะ ขยายดูสิเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขยายดูสิ เย่ข้างในอ๋อ งามงดงามค่ะ เรามากันนะ วัดหนองบัว อุบลราชธานีซึ่งอุบลก็ มีความหมาย ว่าดอกบัวนั่นเอง อุบลอุบล ว่างๆแล้วก็มา เมื่อคืนก็ไปพัก ก็ไปเจอกับ ชาวเพชรบุรี <laughs> เขาก็พาครอบครัว พาพ่อ ของเขามา ซึ่ง ที่พักของเราเป็น รีสอร์ท ของคุณครูค่ะ เขาทำเป็นรีสอร์ท ราคาที่พักก็ไม่แพง เขาบอกให้ช่วยโฆษณาให้ด้วย โอ้ เรียบร้อยเรียบร้อย กลับแล้วนะคะ กลับแล้วกลับแล้ว ถ้าหากมีบุญญาบารมีก็จะได้มาอีกนะคะ เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ